อืมเอาแล้วเข้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนี่ก็เกี่ยวกับเกมเมื่อกี้ออ อัปเดตก็ สวยได้นะ ถึงเขาบอกอัปเดตแล้วก็มีตัวใหม่มานะเดี๋ยวผมเจอใน ในเกมกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปอีกทีหนึ่งนะฮะ เออนี่นะก็เป็นตัวใหม่ ตัวใหม่ใช่ใช่ตัวใหม่ ก็ฉลองครบรอบสามปีโอ้สามปีแล้วเหรอ คือเออนี่ครับสามปีแล้ว Ranger ที่เขาขายเพิ่มโอกาสได้รับนะครับ อืม กี่เท่าผมก็ไม่รู้นะ โอเค แล้วก็นี่ไงฉลอง Ranger นะครับผม นะครับ ก็ ถ้ามีถ้าคลิปนี้มีเสียงลมเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวขอลดเสียงไปนึงนะฮะ เพราะว่าผมเปิดพัดลมมาอยู่ข้างล่างไม่รู้จะมีเสียงเข้าหรือเปล่า นี่นะก็ไม่มีอะไรมากครับโอ้ยสูงสุด คือสามโอ้ถือว่าดีนะฮะนี่ครับรางวัล login วันที่สามนะฮะวันที่สิบสาม ยี่สิบสามวันที่สามสิบนะครับพีทองคำ โอเคแล้วก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับดาวด้วยนะฮะแบบ limited นะครับผม อ๋อ Ranger นี้ครับ limited เหรอ อ๋อ โอเคครับผมก็เพิ่งเข้ามาวันนี้แหละครับโอ้สวยขึ้นเยอะนะฮะโอเคนะครับผมไป raid guild กันเลย แต่เมื่อกี้ผมเปิดมันก็ ภาพถือว่าสวยขึ้นนะ โอเคถือว่าผมว่ายอมรับอันนี้ยอมรับจริงๆว่าสวยนะใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้และระดับหนึ่งเลยฮะ แป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงโอเคมา raid guild กันเลย เนี่ยผมจะมาโหลดเอ้ยไม่ใช่มาโหลดมา raid มา raid guild บูเบลนะครับผม เราเดี๋ยวผมจะมาดูว่าคราวนี้มันจะ กี่ได้นะเพราะว่าคลิปที่แล้วมันสามดาบตายเลยฮะ โอ้มันแบบยังไงไม่รู้ฮะ รู้สึกลิซ่าไม่ใช้ skill นะครับ โอ้ยโดนตัวอะไรอ่ะ ผมไม่ได้สังเกตแล้วนะฮะ ไม่โดน skill เลยเหรอโอ้โห หลบเก่งเกินนะฮะ เอานะครับจะตายไหมเอ่ยโอ้โหโหโดนเมื่อกี้ก็ลดกันรัวๆแล้วครับ อุ้ยตายนะครับผมโอ้โห โดนตัวอะไรฮะ เมื่อกี้ผมไม่รู้นะโดนตัวอะไรโอ้โห ถือว่าน้อยนะครับน้อยกว่า เมื่อวานเมื่อวานได้ประมาณห้าสิบนะฮะ อันนี้ได้ยี่สิบสามเองครับ ยี่สิบสามเองอะครับ อ่าเลยตัวอะไรอีกเนี่ย วิแลก นักดำน้ำดีไหม อ่าจะไปเล่นนักดำน้ำอาก็ดูนะฮะแต่ผมไม่ค่อยชอบนักดำน้ำนะฮะเพราะว่ามัน ทำลายกองหลังไงฮะ แล้วขึ้นแบบ โอ้ยแหลกนะฮะ โอ้โหโดน skill ใบนะครับไม่ให้ใช้ skill อุ้ยลิซ่าตายเลย โอ้โหนี่ฮะผมเกลียดมันก็อย่างนี้นะครับ โอ้ยพอเอา skill เมื่อกี้เห็นไหมครับ อ่าโดน skill จอมโจรคิดนะครับโอ้โห เนี่ยโหลดกันรัวๆนะครับ อ่า โดน skill เมื่อกี้ skill ที่สองของคิดนะครับ อุ้ยเมื่อกี้โดนตัวอะไรอ่ะเหลือสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ ไม่โดนนะครับ เมื่อตอนนี้ลิซ่าผมไปไหนฮะยิงไหมครับ ตายไหมเอ่ยผมว่าไม่ตายนะน่าจะสองดาบแหละ ดูดิ อุ้ย ไม่ตายฮะโหเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ เสียดายมากครับสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาตีต่อฮะ ว่าไหนๆก็ตีมาแล้วผมก็จะตีให้ตายเลยครับ โดนยิงไม่ใช่โดนยิง สึก skill ลิซ่าจะไม่โดนนะครับ เมื่อกี้นะครับผมเห็นมันโดน skill คิดอยู่ skill ที่สองถ้าจำไม่ผิด จะพุ่งหลัง หรือเปล่าฮะ เอาตายครับเรียบร้อยฮะ ชนะแบบงงๆนะครับ ชนะแบบอย่างงงนะฮะ เดี๋ยวรองเท้าฟินิกส์นะครับ เดี๋ยวเกาะฟินิกส์มาเป็นแบบ พวกเดียวกันเลยนะทั้งรองเท้าทั้งเกาะ อ่าได้ชุดไอ้นั่นฮะอะไรไม่รู้ ผมไม่ได้อ่านนะครับ รองเท้าฟินิกแล้ว ซึ่งเพชรเนี่ยผมยังไม่พอไงฮะก็เลยยังไม่สุ่มนะครับ อ่า เนี่ยตอนแรกผมจะสุ่มนะแต่เพชรมัน ไม่พอนะฮะ ก็เลยยังไม่สุ่มดีกว่า เออซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมีนี่ผมจะมีอะไรผมจะมีอะไรให้ดูครับดูนี่นะครับผม นี่ครับผมลิงของผมกลายเป็น หัวหน้าแล้วก็ของครบแล้วครับอัพแล้วครับอย่ารอช้า เรียบร้อยครับลินเป็นเจ็ดดาวร่างอันต้านะครับ อืม จริงก็ใช้ได้อยู่ อืม เดี๋ยวค่อยจัดการแล้วกัน ได้ยินถ้าได้ยินเสียงไก่ขันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเควันนี้จะมาเล่น stage พิเศษอมยิ้มแสนหวานกันครับ ซึ่งอีเวนท์ที่แล้วผมก็ได้แค่ตัวเดียวนะ สองตัวสิลิงกับลูกนะฮะ เออ อะไรอะ เออ เอออีเวนต์มิกุ ใช่ใช่อีเวนต์มิกุได้แค่ สองตัว โอเคครับแต่ไปแล้วฮะจะมาดูครับว่าจะได้ตัวบาวตัวใหม่หรือเปล่า ที่ ไม่รู้จะกดได้หรือเปล่านะฮะแต่ไม่รู้ว่า ตั้งแต่เมื่อเช้านะผมเล่นไป ยังไม่ได้อัดคลิปเนี่ยผม นี่ได้ตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ฮะนี่ครับเอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำลึกลับฮะ จับได้ครับผม โอ้โหมีให้เล่นสามรอบ เออดีมันไม่ใช่รอบเดียวโอเคครับก็ใช้ได้กันเลยทีเดียว โอเคครับก็ตีกันไปนะฮะ ลูกกาใช้ skill ให้วิ่งเร็ว อะไรอะ อะไรจะเตือนมา เดี๋ยว ค่อยดูแล้วกัน โอเคครับแตกไปอีกแตกไปไกลตานะครับ โชว์นะครับว่าจะได้หรือเปล่า ไม่ได้นะฮะ เอากดผิดอีก โอเคครับให้ skill ให้ลูกค้าใช้ skill แต่ไม่โดนนะฮะ โอเคครับแตกเรียบร้อยแล้วฮะ อุ้ยเฉียนฮะ โอเค เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม อ่า ถ้าจะหมุนทำไม นี่ฮะเดี๋ยวผมก็จะได้เอ้ยไม่ใช่ก็ผิด นี่ครับผมก็จะซื้อเอ่อ กบ กบ แปดดาวให้อีกตัวหนึ่งจะอัพให้กับโคนันนะครับผม เดี๋ยวเราได้ก่อน ไม่รู้จะพูดทำไมเออนั่นสิ เอาละครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอ่าผมผมจะทำผมว่าผมจะทำเอ่อคลิป รีวิวตัว Ranger อยู่นะฮะถ้าใครอยากรู้ว่าตัวไหนต้องใส่ควรใส่เกียร์อะไรดีควร ว่ามันใช้ยังว่ามันเป็นแบบอะไรอะยังไงแบบ เออเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะฮะถ้าอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็ต้อง เออก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ดูนะครับผมอ่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับอ่าแล้วเจอกันต่อไปครับผมบายครับ